สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวแก้ล้อเดินหน้านะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แก้ล้อเดินหน้า จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ซี เอ็น ซี ขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับ คือวันนี้จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งนะครับ การติดตั้งเนี่ยที่ไหนก็ติดตั้งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาที่นี่ อุ้ย โอ้เกือบแตก นี่นะฮะ ที่ไหนก็ติดตั้งได้นะครับ คือมันติดตั้งง่ายมากนะครับ สั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันมันช่วยหลายอย่างอยู่นะครับ ก็ การติดตั้งนะครับ อ่ะ เราจะเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นเหมือน แท่นเพลานะครับ แท่นแท่นเพลาเดิมนะครับ อันนี้เปรียบเสมือนเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างเอานะครับ ก็เราเนี่ย มันจะมีจุดกลางนะครับ จุดกลางนี่เราก็คิดง่ายๆนะครับ ตัวนี้นี่มันจะมีจุดมาให้ เห็นไหมครับ มีสามรูนะครับ เราเลือกเอานะครับ มันมีชิดกับห่างนะครับ เราก็ สมมติว่า อยากถอยนิดเดียวก็เป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็อยู่กับการใช้งานนะครับ ว่ารถเราโหลดไปเท่าไหร่ จะแก้มากแก้น้อยนะครับ มันสามารถใส่ได้สองสองทางนะครับนี่ ใส่อย่างนี้นะครับ มันจะถอยออกมา อันนี้เหมือน อันนี้มันหน้ารถเนาะ อันนี้ก็จะถอยออกมา ถอยมาเพื่อที่จะให้รถเนี่ย มันเพลาไม่ยันนะครับสำหรับพวก นิวเชพ สองพันยี่สิบ นะครับ มันจะเพลาเดินหน้านะครับ แล้วเพลามันก็ยันเกียร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ นี่ดูนะครับ รถคันไหนอยากถอยเยอะหน่อยก็ไหนเดินหน้าเยอะก็ตัวนี้นะครับ นี่มันก็จะมันเยอะกว่าเดิมเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันอยู่นี่นะครับ มันจะขยับออกไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็พวกนี้สมมติว่านี่กล่องโหลดเดิมๆมามันจะเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเรายกกล่องโหลดออก วางตัวนี้เข้าไป เห็นไหมครับ วางนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็วาง กล่องเข้าไป แล้วก็ประกอบปกตินะครับ ประกอบปกติปุ๊บมันก็จะทำให้เพลาเนี่ยถอยหลังมานะครับ และอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่ผมเจอมาบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ใส่แล้วเนี่ย มันจะเตี้ยลงไหม มันก็ต้องมีบ้างนะครับ ก็ เตี้ยลงเนี่ยครับ กี่มิลก็ตามตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่เวลาลงแล้วมันก็ประมาณเนี่ยครับ ลงประมาณนี้ นิดเดียวครับ แต่เวลาการใช้งานดีขึ้นนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ หลายคำถามนะครับ ก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ งานตัวนี้มีรับประกันแน่นอนนะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ รับประกันตลอดชีพนะครับ ในตัวอุปกรณ์ นะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับสำหรับรถใครนะครับ ผมอยากให้เช็ครถกันก่อนนะครับ ว่ารถตัวเองอ่ะเพลายันไหมนะครับ ผมเจอมาหลายท่านทักมาถามว่าแบบนี้เพลายันไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เอาถ้าเอาแบบว่าคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ก็ ยกตัวอย่างนะวิ่งสักความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ยกคันเร่งเลยนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ถ้ามีเสียง มีเสียงเหมือนเพลากลางสั่นหรืออะไรสั่นคืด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 เนี่ย นั่นแหละ นั่นคืออาการเพลายันนะครับ แต่ถ้าอย่างเช่นว่าอาการแบบ สับเกียร์รอบสูงๆเข้าเกียร์แล้วมีเสียงแคบหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นที่เกียร์เดียวอันนั้นมันเป็นของส่วนของเกียร์นะครับผมเคยเจอลูกค้ามาอยู่นะครับ จะให้ผมมาแก้ตรงนี้มันมันคนละจุดกันนะครับมันจะไม่หายนะครับแล้วจะทำให้ มันเสียตังค์ฟรีนะครับ นี่นะครับเช็ครถกันก่อนนะครับมันมีวิธีการเช็คอยู่นะครับเพลางัดเพลายันนะครับอันนี้อาการเพลายันก็ลองเช็คกันดูนะครับหรือว่าดูง่ายๆก็รถตัวเองไปดูที่ล้อหลังครับล้อหลังของคุณเนี่ย มันเดินหน้ามาหรือเปล่านะครับถ้าเดินหน้ามาโอกาสยันมันก็สูงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามตรงไหนถามเข้ามากันได้เลยนะครับในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้นะครับว่า อยากมีคำถามตรงไหน ตอบได้ทุกคำถามครับสำหรับช่วงล่างโอเคครับขอบคุณครับ